สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ คะ
ครับครับว่าไงครับ
หินมันมันโพไหมอ่ะ
หินหินทิ้งไปเลยครับหินทิ้งไปเลยไม่ต้องโผล่ครับ หินหินเขาเอาทิ้งไปเลยครับสวยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ คิดถึง หลุมรัดส้ม นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปร้านส้มนะครับเดี๋ยวขอฟาร์มเหล็กก่อนครับขออนุญาตฟาร์มเหล็กนิดหน่อยนิดหน่อยนะโอเคไหม เออฮะเมื่อสองวันเมื่อสองนินทาป้าเลยในวอไม่ผมหยอกเล่นผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้วครับผมหยอกกับป้าเล่นนะ เฮ้ย ผมผมอยาก นี่ก่อนนะอยากแบบอืม ฟาร์มรวยยัง มีจะถึงแสนแล้วครับมัมมัมมีเท่าไหร่แล้วเอางี้ดีกว่า มัมมีเท่าไหร่แล้ว มัมปุ๊ก เนี่ยผมมีเจ็ดหมื่นแล้วครับแค่นั้นแหละอาวุธก็มีสองชิ้นแล้วครับ ถ้ามันไม่มีมัมก็มาบอกผมนะโอเคไหม เผื่ออยากได้เงินกินนมกินหนมเงี้ยอย่าถามเดี๋ยวน้ำตาไหล <laughs> แล้วเมืองนี้กาชายังไม่เข้าด้วย เมืองนี้กาชายังไม่เข้าด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับมัมปุ๊กสวัสดีครับ เมืองนี้กาชายังไม่เข้านะครับใครที่แบบว่า จะตรงจะเติมก็ ก็ต้องแบบรอก่อนนะครับ แต่ก่อนกา แต่มีอาวุธแล้วแบลลี่ตีให้ อ๋อคือแบลลี่มันจะแย่งตำแหน่งตำแหน่งหลานรักใช่ไหม คือผมอะถ้ามามาเจอผมอะผมก็ตีให้ตีให้สองชิ้นเลยด้วย เออ ผมตีให้สองชิ้นเลยด้วย ไอ้แบลลี่อะ ไอ้เบลลี่มันได้ไอ้เบลลี่อะมันเอาหน้าใช่ไหม ผมจะไม่ปล่อยมันละ อะไรเห็นหน้าแล้วพูดถึงกาชา อะ ไม่ ไม่ ก็ผมบอกไงถ้าสมมุติมันจะเอาอาวุธอะมันไม่ต้องเติมกาชาหรอกเดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฟาร์มให้โอเคไหม มีสองชิ้นแล้วแบตลี่ขึ้นให้สองชิ้นเลยโอ้โห มันเกินหน้าเกินตาไปแล้วไอ้แบตลี่ โอ้ เสียใจ ไอ้แบตลี่เกินหน้าเกินตาเกิน โอ้ ผมมามามาปลุกมาผมไม่รู้เวลาเออผมก็เลยไม่รู้ไม่งั้นมันมันรอขึ้นอาวุธให้แล้วเนี่ยไม่ต้องให้ไอ้แบตลี่แบบไอ้ไอ้ลูกนอกคอกลูกนอกสมรสมามา มาขึ้นให้หรอกใช่ไหม หลานจุนย่าตัวจริงอ่ะอยู่เนี่ยเดี๋ยวหลานจุนย่าตัวจริงอ่ะจะจะขึ้นให้ทุกอย่างเลยเอางี้ดีกว่าอยากได้รถอะไรเดี๋ยวไปฟาร์มฟาร์มทั้งวันทั้งคืนมาซื้อให้เลย ใช่ไหม มือสองโอนเป็นหลานรักแล้วมั้ง <laughs> ก็นั่นเนี่ย ก็มือสองมันไม่ใช่หลานรักนี่ แต่ไม่เป็นไร ถึงไม่ใช่หลานรักแต่ก็รักจุนย่านะนับ <laughs> รักจุน รักจุนย่า ใช่ไหมถึงไม่ใช่หลานรักอ่ะแต่มูสองก็รักจุนย่าไม่ไม่น้อยกว่ากว่าแบดลี่หรอกใช่ไหมล่ะ อืมแบดลี่ โอ้ไอแบดลี่พูดชื่อนี้แล้วมีน้ำหูเลย มีน้ำหูเลย แบดลี่ พูดชื่อนี้ไม่ได้เลยนะผมเนี่ยคืออารมณ์ฉุนเฉียวแล้วครับได้ยินชื่อแบดลี่เนี่ย อืมไอแบดลี่ ได้มันเอาหน้าเอาตาใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวมันเจอผมหน่อยนะ เดี๋ยวมันเจอผมหน่อยนะไอแบดลี่นะ เฮ้ยขอบคุณของขวัญครับพี่นาเนียขอบคุณพี่เอสเตอร์ครับ ขอบคุณพี่นุงนิ้งครับขอบคุณใจส้มครับ นี่ แต่ไม้ที่นี่ยังไม่คิดเลยไม้มันไม่ค่อยคิดอะมันต้องรอแบบ รอคนเข้ามา เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุยกับหลังบ้านอ่ะก็คือเรื่องแบบทำการตลาดเรื่องแบบโปรโมทอ่ะมันต้องทำครับเพราะว่าแบบ อืมเพราะว่าถ้ามันปล่อยให้ประเทศเปิดไปนานอ่ะคนมันจะไม่อยากลงเพราะว่าของแบบของของคนที่มาฟาร์มอะมันจะนำไปไกลครับผมพยายามแบบ หาวิธีคุยกับไอ้ฮาร์ปอยู่แต่ฮาร์ปอะมันติดงานไงผมก็เลยไม่รู้จะไปคุยกับใครคือเดี๋ยวผมจะไปช่วยเรื่อง เดี๋ยวผมจะไปช่วยเรื่องโปรโมท โปรโมทแบบโปรโมทแบบ ให้ให้มันเนี่ยให้มันแบบหลังบ้านอะไรพวกเนี้ยมัน แบบ นะพาคนเข้าประเทศอ่ะ เออคือคือมันต้องช่วยแบบ ช่วย เข้าใจแหละว่าว่าหน่วยหน่วย แบบว่าทีมงานมีไม่เยอะ ผมผมเสนอไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไป ต้องต้องรอวันที่ได้คุยอ่ะผมรอคุยกับมันมาสองวันแล้วเนี่ยไอ้ฮาร์ปเนี่ยมันไม่ว่างคุยกับผมสักทีนะ ใช่ สวัสดิการขึ้นแก๊งอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันยังไม่ทำเลยน่ะ อืมผมอยากให้ประเทศมัน mass mass อ่ะผมผมอยากแบบอยากเล่นประเทศแบบ อยากให้ประเทศมัน run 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 อ่ะ ใช่ไหม อืมคือแบบ แมนก็ให้ผมมาเยอะแล้วไงนั่นแหละผมผมอยากตอบแทนจริงๆนะคือผมทำแบบทำด้วยใจจริงๆอ่ะไม่ได้หวังอะไรเลยก็อยากให้แบบมันประสบความสำเร็จ อืมเรายังไม่มีสภาเลยเดี๋ยวไอ้โฮปเป็นให้ไอ้โฮปเป็นสภาให้ สภาโฮปเดี๋ยวเป็นไอ้สภาโฮปเป็นสภาให้ หล่อน่ารักที่สุด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีแล้ว ในไอ้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะในถ้าสมมุติมันเป็นในมุมมองของคนที่เล่นประเทศอ่ะแบบผมเคยลงประเทศประเทศมาหลายประเทศใช่ไหมผมเนี่ยจะส่วนคนส่วนมากอ่ะจะเลือกลงประเทศที่มันเปิดใหม่ที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ถึงสองอาทิตย์หรือว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนอ่ะเพราะว่าของมันจะได้ตามทันครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราแบบไม่รีบโปรโมทตอนเนี้ยแล้วคนมันไม่รีบเข้ามา แก๊งใหม่ๆมันจะตามไม่ทันอ่ะเข้าใจไหมคนมันก็จะไม่อยากลงมันเลยต้องแบบรีบโปรโมท รีบคุย แต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือผม นี่นะ เออผมผมก็ไอ้ฮาร์ปมันติดงานอ่ะผมจะคุยกับมันหลายวันแล้วผมทักไปเสนอมันหลายอย่างแล้ว เนี่ยผมผมผมบอกไปคร่าวๆแล้วว่าให้ทำอะไรบ้างด้วยนี่นั่นมาเป็นนายกให้ไหมใครอยากตีมัมจะให้ตีกันให้หมดฮะ เอาแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห ได้เลยครับมัม นั่นแหละ แล้วมัมก็เสก อาร์ พี จี ยิงนะครับถ้าถ้าสมมติแก๊งผมจะแพ้เงี้ยถ้าคาเคนจะแพ้เงี้ยมัมมัมก็เสก อาร์ พี จี ยิงเลยนะโอเคไหม เพราะว่าเราเราเราต้องแบบเราต้องนี่หน่อยนะ ต้องคอยสอดส่องตลอดว่า ว่าแก๊งไหนจะตีคาเคนเงี้ยเวลา fight ถ้าคาเคนจะแพ้เงี้ยอ่ะมัม อาร์ พี จี ยิงเลยนะ โอเคไหมมัม อืมถ้าเอาตัวโป๊กมาไอ้โฮปไม่ทำงานไม่ทำงานไม่พอมันเอาเงินจากมันเอาเงินจากสภาไปเล่นไปลงโป๊กหมดอะไอ้โฮปอะ อืม ใช่ไหม ฮาร์ปตอบที่สองยังไอ้ฮาร์ปไอ้ฮาร์ปมันตอบแล้วครับแต่ว่า เฮ้ยแต่ว่าอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณ donate ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ donate ครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮ้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ฮับฮับฮับอ่านแล้วครับฮับอ่านแล้ว แต่ว่ามัน มันบอกว่าให้พิมพ์ทิ้งไว้ แต่ว่าผมอ่ะอยากจะคุยกับมัน เพราะว่าผมอยากอยากช่วยเขียนเนี่ยว่าสวัสดิการนู่นนี่นั่นมีอะไรบ้าง คือ คือมันจะได้แบบ คือมันจะได้แบบตามที่แบบ ประสบการณ์ที่ผมลงหลาย ๆ ประเทศมาที่ เพราะว่าเวลาก่อนหน้านี้ผมเป็นหัวแก๊งใช่ไหมผมก็จะเลือกลงประเทศที่แบบว่า สวัสดิการมันโอเค เมืองมันโอเคนู่นนี่นั่น ผู้เล่นฐานผู้เล่นโอเคแบบเนี้ย รวมถึงหน่วยงานทุกอย่างเลยแบบเนี้ย ผม ผมเลยจะแบบ เรียกว่าไง เออเลย เลยจะค่อนข้างแบบรู้อะไรพวกนี้ เพราะว่าผมลงมาเป็นแบบ หลายสิบประเทศแล้ว เกินยี่สิบประเทศแล้ว ประเทศที่ผมไปลงมา เออ ทำ เออ ไอ ไอ ไอพัมเออ เดี๋ยวว่าจะคุยกับนี่อยู่พัมพัมที่เป็นนายกใช่ไหม โอเค เพราะว่าผม ผม ไม่ได้คุยอะไรกับน้องเลย แค่แบบว่าผมแค่อยากเสนอแนะเฉยๆอ่ะ อืม อยากให้ประเทศมันรันรัน อืม นั่นน่ะสวัสดีครับพี่ปริมสวัสดีครับ นั่นแหละ อยากให้ประเทศมันรันรัน เพราะว่าผมอยากให้แบบว่า เออ ตอนเช้ามีคนออนสัก หลักร้อยอย่างเงี้ย เออ มันกำลังดีเลยนะ มันไม่ต้องเยอะมากก็ได้ แต่ว่าแบบ อาจจะ เพิ่ม เอ เอฟ เค มา หลายๆอย่าง เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ต้องช่วยกัน ช่วยกันคุยอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ไป ผมรอคุยกับไอ้ฮาร์ปแหละ เพราะผม ผม ไม่รู้ไงว่ามันมีแผน แผน แผนการอะไรแล้วบ้างแบบ วิธีทำวิธีอะไรของมันบ้างไง ผมก็ไม่อยากไปแทรกแซง แต่ผมแค่อยากแนะนำเฉย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเตรียมอะไรไว้แล้วบ้างเงี้ย เออ อืมเนี่ย เพราะถ้าสมมุติผมแบบเนี้ยผม ผมและน้องๆหลายๆคนมาฟาร์มแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเออของมันนำไปไกลแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากเล่นแบบเนี้ย เออผมอยากให้แบบว่ารีบทำ
ชอบที่ทุกคนซัพพอร์ตกัน
เออขอบคุณครับเอมี่ขอบคุณครับ ขอบคุณ donate ครับแป๊บนึง ที่ทุกคน support กันใช่ผมก็ชอบครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ donate นะครับ ขอบคุณนะครับ ตั้งแต่ผมผมผมรู้สึกว่าก็คือ ที่มาเล่นอันเนี้ยทุกคนมันเต็มใจเล่นกันหมดเลยอะก็คือมันแบบ เออมันเต็มใจเล่นกันหมดเลยนะมันไม่มีใครแบบนี่เลย มันเต็มใจมาเล่นมานี่เพราะหลักๆอ่ะเซอร์อะมันมันที่ที่ ที่เราไปที่เราทำอ่ะก็คือเซอร์ที่รัดส้มใช่ไหมตอนเนี้ยก็คือมันมันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วถ้าสมมุติแบบในมุมมองของคน